ฮะ ผ่อนไม่เกิน หกพัน ได้เป็นเจ้าของรถดูคาติ บ้าบอมาก ดูคาติส่งมอบของขวัญส่งท้ายปี Ducati Boxing Day ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส พบกับรถ Demo Bike ราคาพิเศษ จำนวนจำกัด Scrambler Icon ราคาเริ่มต้น สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อยเก้า บาทเท่านั้น Monster ราคาเริ่มต้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนเพียง หกพันแปดร้อยหกสิบ บาท เท่านั้น คุณดูครับ สามารถมาดูรถได้ที่ดูคาติทุกสาขาทั่วประเทศ วันนี้ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม รีบมาจับจองกันนะครับ